Clippy TV ภูมิใจเสนอ
ตัวไรเนี่ย
เพลงมา
โอ้ยหัวแทบมุดเข้าไปได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ คุณเป็นใครเหรอคะ
ครับ
ถามดี เอาไป10 บาท
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ให้แล้วโบไม่คืนนะคะ
เออแล้วตกลงคุณเป็นใครมาหาใครอะคะ
สั่งยังไง
อ่ะแชมป์ ว่าไงอ่ะมีอะไรว่ามา
ผมขอพูดตรงๆเลยนะเฮีย
เออจะพูดตรงจะพูดคดพูดอะไรก็พูดมาเหอะฉันมีงานต้องทำ
ผมจะบอกเฮียว่า ผมจะจีบหน่อยแน่
หน่อยแน่ ชื่อหน่อยแน่เหรอแหม ชื่อเดียวคู่มั่นเฮียเลยนะแต่ว่าคงไม่ใช่คนเดียวกันใช่ไหม
เป็นคนเดียวกันครับ
ดีมาก เฮ้ย นี่ไอ้แชมป์แกคิดจะตีท้ายครัวเฮียเหรอ
เฮียกับหน่อยแน่ก็ยังไม่ได้แต่ง แฟนก็ไม่ใช่เป็นคู่มั่นที่ผู้ใหญ่เลือกให้ผมก็มีสิทธิ์จีบ
ไม่มีสิทธิ์เว้ย เฮียไม่อนุญาตให้แกจีบเข้าใจป่ะแกห้ามจีบหน่อยแน่
ผมไม่ได้มาขออนุญาตเฮีย ผมแค่มาบอกให้เฮียรู้ไว้เท่านั้น ผมไปหาลูกค้าก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้แชมป์ไอ้ เฮ้ย
ดิฉันชื่อมาดามแอน หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าแอนลิน ราวิน สัดส่วนของดิฉัน 34 24 35 สูง 170จับไหมจับไหม ดิฉันมีความสามารถพิเศษมากเกี่ยวกับปาก ลิ้น และการเขย่า ดิฉันจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง คติประจำใจของท่านคือ
แล้วคุณแอนมาหาใครเหรอคะ
No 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 มิสแอนจ้ะ มาดามแอน
มาดามแอนมาหาใครเหรอคะ
เดียนมาหาหนูทันวี่อะค่ะ
หนูทันวี่
ใครอ่ะ
โอ้โห ที่นัดมาแต่เช้าเนี่ยเพื่อมาคุยเรื่องผู้ชายเนี่ยนะ
ถูกต้อง
แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับผมไม่ทราบครับ
ไม่เกี่ยวจ้ะ
ว่าแล้ว
แต่ว่าฉันต้องการคนให้คำปรึกษา
แล้วทำไมไม่ไปปรึกษายายแอปเปิลเน่าเพื่อนเจ๊เล่า
ก็อยู่นั่นมันไม่ว่างสิ
มันก็ไปหาไอ้โบ หน่อยแน่หรือป้าเหมาก็ได้
ไม่ได้เพราะว่าครั้งนี้ฉันต้องการมุมมองจากผู้ชายอย่างนายสองคน
มุมมองจากผู้ชาย ปรึกษา
คือ หนูทันวี่เนี่ยคือใครเหรอคะ
ครับ
หนูทันวี่
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเพี้ยนดิ
หนูทันวี่พี่บอกกี่ครั้งแล้วให้เรียกพี่แอน ไม่ใช่พี่เอสดิ
ลืมไปว่าพี่เปลี่ยนชื่อแล้วนี่เป็นมาดามแอนใช่ไหม เฮ้ยนี่ทุกคนไม่ต้องกลัวไปนี่คือพี่แอนอดีตรุ่นพี่ของบอสเองสมัยเรียนเนี่ยเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะก่อนที่เอ็นข้างหน้า ไม่ใช่ เอ็นไขว้หน้าที่ หัวเข่าเนี่ย มันจะขาด ก็เลยเป็นนักกีฬาฟุตบอลไม่ได้ก็เลยหันเหตัวเองไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์แทนอ่ะ แต่ที่พี่เขาแบบ ก็เพราะว่าตอนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ดันดูดม้า
เฮ้ย
ม้าฝรั่งดูดเข้าไปไม่ติดคอ
โอ้บอสมันเกี่ยวอะไรครับ
แต่อากาศไม่ไปเลี้ยงสมองไง อ๋อนี่ลืมแนะนำนี่คุณหน่อยแน่ครับคุณโบแล้วก็คุณระเบิดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเดี๋ยวพื้นเหม็นพี่เดี๋ยวพื้นเหม็นเดี๋ยวพื้นเหม็น
คน
มาดามแอนนะคะ
ครับ
หนูทันวี่ค่ะพี่อยากชมออฟฟิศนี้จังเลยอะค่ะ
ได้สิครับเดี๋ยวให้พรุ่งนี้เขาพาไป ฝากด้วยนะแล้วเสร็จแล้วพาไปเจอบอสที่ห้องประชุมนะ
ครับ
ค่ะ
ทางนี้ครับ
มุกค่ะ ขำปะล่ะ
ไม่ขำอ่ะ
ไม่ ปะเชิญทางนี้ดีกว่าครับ
ลักษณะเหมือนใครนะ เคยดูใน เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง